เราโยนดินข้ามกำแพงนะครับ ทุบกำแพงทิ้งแล้วก็เอาดินเข้าไปเติมข้างใน ข้างในนู้นนะครับ สุดกำแพงนู้นเลยนะครับ ทำค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องทำนะครับ อัดคลิปตัวหน่อยนะครับ มาซีมาสั่งงานลูกน้องแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำงานต่อ ก็ปล่อยขับอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็เอาดินพวกนี้ลงให้หมด กบสเตย์ ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวพอนั่นเสร็จเขาก็จะก่อกำแพงปิดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาอัปเดตการทำงานนะครับ ดูประสิทธิภาพรถนะครับ ทำงานว่องไวดีนะครับยังไม่เจอยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ คูโบต้า เค เก้าหนึ่งขีดสามนะครับ ใช้งานดีนะครับ เป็นรถมือหนึ่งนะครับ ก็เลยยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับ ในการใช้งานนะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ในอนาคตก็ต้องคงมีบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติแล้วก็ใช้งานได้ดีนะคุ้มค่านะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดู เดี๋ยวผมไปทำงานที่อื่นก่อน อันนี้ก็ปล่อยลูกน้องขับไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูขอบคุณครับ